สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้มีอะไรมาแจกแจงนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มาบอกกล่าวนะครับ ในเรื่องของจักรนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าได้ซื้อมาจากทางตามบ้านนะครับก็ได้สั่งมานะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งมาเป็นยี่ห้อมิตซูนะครับ ตัวนี้ดีนะครับเป็นญี่ปุ่น LS 20130นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สวยงามครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้ท่าทีจะนิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เก่าตามปีนะครับ ก็อายุนานแล้วใช้งานหนักนะครับ ก็เอามาให้เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ให้งานใช้งานได้ปกติ ก็เราจะมาดูรายการนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ของจากยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ จะยี่ห้ออื่นก็ไม่แตกต่างนะครับ ผมว่านะครับ ก็อยู่ที่ว่า พื้นที่ว่าราคาประมาณไหนนะครับ ก็ตัวนี้เขาขอเปลี่ยนหน้าโต๊ะนะครับ หน้าโต๊ะหนึ่งแผ่นนี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไปเลยนะครับ หน้าโต๊ะหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่890 บาทนะครับ แต่ตัวนี้ก็ได้ดีใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพ่นสีนิดหน่อยก็ใช้ได้ ต่อได้นะครับ ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันงองแงงนะครับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเลยนะครับ หัวจักรโอเคครับ เดี๋ยวทำสีนะครับทำสีหน้าโต๊ะไอ้ทำสีหัวจักร ทำสีขานะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำสีหัวจักร ตัวนี้นะครับ ว่าช่างจะทำยังไงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนหน้าโต๊ะผมก็ทำบนโต๊ะเลยนะครับ อย่างนี้เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์2ครับผ้าทรายนะครับผ้าทราย เบอร์2ขัดก่อนนะครับ แล้วก็ขัดนะครับ ให้เรียบนะครับ ขัดให้เรียบอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีหินเจียก็เจียวได้เลยนะครับตัวนี้ ผมก็ขัดให้เรียบแล้วนะครับ ก็มีใช้หินเจียด้วยนะครับตัวนี้ ก็จะเรียบขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ จะปิดกระดาษกาวนะครับ ใช้กระดาษกาวหนังไก่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับ ฉีกแล้วติดนะครับ ไม่ให้เลยขอบข้างบนนะครับ นะครับ เดี๋ยวว่าปิดม้วนรอบไปเลยนะครับ ปิดตรงนี้ไปเลย พันตีนผีนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็เก็บขอบไม่ให้อันนั้นนะครับถ้าจะให้ดีเราก็ใช้แป้นจาน ของเก่านะครับ วางได้เลยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้สี นะครับพ่น ตัวนี้หน้าโต๊ะผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า
ไอ้เย็ดอยู่ เอา แบ๊ก ชงกาแฟ
โอเค